รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์
สวัสดีครับท่านเลขา
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีกรทั้งสองท่านและท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ท่านเลขาครับขณะนี้ครูการบินนะครับครูภัทรก็อยู่
อยู่ในสายด้วย
ในสายด้วยคราวนี้
อ่า
ครับครับ
ปัญหาเนี่ยท่านเลขาครูภัทรบอกชัดเจนว่าประมาณปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ผู้บริหารของมหาลัยโยกเงินจากวิทยาลัยการบินนานาชาติมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน
ครับ
แต่ปัจจุบันอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนให้กับบุคลากรแปดสิบกว่าชีวิตยังไงดีครับท่านเลขาเอาตรงไปตรงมาเลยฮะ
ครับ คือคือที่กราบเรียนอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าเรื่องนี้นะครับ
เออ
ผมได้ กราบเรียนให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
ครับ
ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านทาง
ครับ
เลขานุการรัฐมนตรีอวนะครับ ท่านดรดวงดวงฤทธิ์นะครับ
อืม
ครับครับ
ครับ
ท่าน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 ก็ได้ได้รับเรื่องไปนะครับ แล้วท่านก็
ครับ
เออ
นำหนังสือที่ที่ทางผมได้ผมได้รับผ่านมานะครับ ว่า มีมีประเด็นเรื่องของการที่ เจ้าหน้าที่หรือคุณครูที่
อืม
อาจารย์สอนทั้งสอนสอนวิทยาลัยการบินเนี่ยไม่ได้รับเงินมาประมาณแปดเดือน ท่านก็ไปหารือกับทางปลัดกระทรวงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ได้
ครับ
ครับครับ
ได้ความคืบหน้าว่าท่านปลัดเองเนี่ยก็ได้มีข้อสั่งการให้กับทาง มหาวิทยาลัยนครนครพนมเนี่ยนะครับได้
ครับ
กรุณาเรื่องของการนำเงินเขาบอกว่ามีเงินอยู่ในเรื่องของงบประมาณตรงนี้อยู่เหลืออยู่อีกประมาณสักหกสิบล้านบาทนะครับเท่าที่
อ๋อ
ได้ได้ได้รับทราบว่าจะนำมาบริหารจัดการเรื่องที่มีการค้างกันอยู่ แล้วก็จะตามผลในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับว่า
ครับ
มี มีการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ แต่ก็ต้องกราบเรียนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าในส่วนของวิทยาลัยการบินเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะครับก็การถามไปที่สำนักงบประมาณ
อืม
ก็ได้รับแจ้งว่าทางวิทยาลัยการบินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ในส่วนที่จะได้รับการจัดสรรของสำนักงบประมาณ เพราะเนื่องจากว่า มหาลัยนครพนมเนี่ยจะเป็นหน่วยงานเดียวที่เป็นคน ได้รับงบประมาณจากทางภาครัฐนะครับ แต่ว่าส่วนวิทยาลัยการบินเนี่ยเขาจะมีการหารายได้ด้วยตัวของของเขาเอง
ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านจากที่ได้ได้ได้รับข้อมูลมาว่า
ครับ ครับ
มีหนึ่งร้อยห้าสิบล้านของวิทยาลัยการบินถูกดึงไปใช้กับทาง
อ่า
ทางหน่วยงานของต้นต้นต้นสังกัดเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ครับ
ใช่หรือไม่อันนี้ผมก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องดังกล่าวหรือเปล่านะครับก็ทาง
อืม ครับ อืม
เออ
ทางกระทรวงอวเนี่ยเขาก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการตรวจสอบ หากพบว่านะครับมีการนำไปใช้ผิดประเภทเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีเรื่องนี้นะครับ
ครับ ถูก
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
ครับโอ้โห
อืมอืม
ทางผู้บริหารของทางมหาลัยเองก็คงต้องชี้แจงว่าทางกระทรวงในเวลานี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ครับ อ๋อ
ผมได้ประสานเรื่องนี้เนี่ย
เออ
ครับ
ตามติดนะครับกับทางเลขานุการรัฐมนตรีอวเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านก็ได้พูดแล้วนะครับว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้า
ครับ
เจ้าหน้าที่คนที่ยังไม่ได้รับเงินแปดเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ก็อาจจะต้องดำเนินการในเรื่องของการใช้สิทธิ์ทางศาลเลยนะครับก็ก็คงต้องลุยกันในเรื่องนี้แหละครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของ ครูบาอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่
ครับ
วิทยาลัยการบินนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับผู้บริหารก็ควรที่จะต้องลงมาแก้ไขเพราะมันเป็นเรื่องของปากท้องนะครับแล้วก็เป็นความยากลำบากในเวลานี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องช่วยกันทุกด้านครับถ้าเกิดว่านิ่งเฉยนอนเฉยนะครับแล้วเรื่องต้องเข้ามาถึงในทางกระทรวงเองมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ผมจะเป็นต้อง
อืม ครับ ครับ ครับ
ใช้ยาแรงฉีดเข้าไปสักนิดนึงนะครับ
ครับท่านเลขาครับเดี๋ยว
ครับก็ต้องกลับเรียนนี้ครับ
เดี๋ยวสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีเพลินเวลาหมดท่านเลขาครับเดี๋ยวครูเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าไม่เกินวันอังคารหรือวันพุธถ้ายังไม่จ่ายเงินเดือนเขาจะลงมาร้องทุกข์กล่าวโทษที่ปปปตำรวจและที่ปปชท่านเลขาเตรียมรอรับด้วยนะครับเรื่องนี้ฮะประมาณร้อยกว่าชีวิตฮะ
อ่า
ถ้าถ้าไปปไปปปชก็ไม่เจอผมนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวแทนผม
อืม เอา อาจจะประสานท่านก่อนประสานท่านก่อนว่าดี
<laughs> ต้องมาหาท่านเลขา อ่า
เอส ไอ จะลงไปตรวจสอบเส้นทางการเงินมีอะไรไหมแล้วก็แล้ว
ครับ
อ๋อครับ
ก็ไปต่อที่ปปชให้ไปหยุดยั้งที่นั่นนะครับขอบคุณมากเลยฮะท่านเลขา
อ๋อครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับได้ครับ
นะครับ นี่ครับขอบคุณมากท่านเล